ส่วนตอนนี้ถ้าเกิดใครว่างนะคะ ช่วยหน่อยค่ะ ตามหาแมวให้หน่อยแมวเมียวเมียวหายค่ะ
ครับ น้องแมว อ่า
แม่ค้าออนไลน์ค่ะเขาติดประกาศนะคะ ตามหาเปเปอร์นะคะ เป็นแมวตัวโปรดของเธอ โดยเธอตั้งรางวัลนะคะ ใครที่เจอจะจ่ายให้ 20,000 บาท
อืม
คุณเรจินาเบนตี้อับดุลลาดีฟนะคะ อายุเพียงแค่ 24 ปีเท่านั้นเองนะคะ เธอเป็นแม่ค้าออนไลน์ มาแจ้งผู้สื่อข่าวบอกว่าแมวสายพันธุ์เปอร์เซียเพศผู้เนี่ยอายุสักประมาณ 1 ปีเศษ หายออกไปจากหมู่บ้านหันษาพาราไดซ์ฮิลล์ภายในซอยชัยพฤกษ์2/7 ตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีน้องแมวตัวนี้แหละค่ะโอ้น่ารักมากๆเลยนะคะ
ครับ
หายออกไปอยากจะให้สื่อเนี่ยช่วยเป็นกระบอกเสียงตามหาให้ทีคุณเรจีน่านะคะเธอบอกว่าแมวตัวนี้ตนเองรับมาเลี้ยงต่อจากเจ้าของเก่า เลี้ยงมาได้แล้วปีกว่าๆก็เกิดความรักความผูกพันแล้วค่ะ เพราะว่าน่ารักขนาดนั้นนะคะ2 เดือนก่อนแมวเนี่ยหลงหายไป เธอพยายามออกตามหาแล้วแต่ว่าหาไม่เจอช่วงแรกเนี่ยโหถึงกับกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยนะคะ ตัดสินใจไปทำใบปลิวค่ะ ติดไว้ตามริมทาง แล้วก็เขียนตั้งรางวัลตามหาเอาไว้ที่ 20,000 บาทถ้าใครเจอนะคะแล้วก็เอามาส่งคืนให้
โอ้โฮ ครับ อืม
แมวตัวนี้นะคะหายออกไปเป็นแมวเปอร์เซียย้ำนิดนึงสีขาวเพศผู้นะคะ ลักษณะเด่นก็คือมีตาสองสีข้างหนึ่งนะคะ สีเนี่ยไม่เหมือนกันทั้งสองข้างเนี่ยไม่เหมือนกัน ถ้าเกิดใครเจอนะคะนำมาส่งคืน เธอก็บอกว่าเธอจะดีใจมากแล้วก็รับรางวัลไป
โอ้ ครับ เหมือนฟ้าข้างหนึ่งเหลืองข้างหนึ่ง
ใช่นะสีไม่เหมือนกันเขาบอกเป็นเอกลักษณ์ด้วยนะแบบแมวแบบนี้ราคาสูงนะ
นี่ครับโอ้ ครับ ครับ